Best Selection ออกใหม่นะคะ ราคา 4,690,000 บาทวันนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกกว่าเดิมนะคะ ไปถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียวใช้กันไปยาวๆนะคะ CLS 300D AMG สีขาวสุดหรูของเราคันนี้เลยค่ะ ตัวรถนะคะเป็นปี 2020 ค่ะ และเลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพคันนี้นะคะ สวยเนียบสุดๆเลยแบบสภาพนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ ชุดแต่ง AMG หล่อๆ แบบรอบคันเลยทีเดียว ล้อแม็กมาพร้อมกับล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ลาย double spoke นะคะ ให้มาขนาดถึง 19 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สัดส่วนของด้านข้างนะคะของ CLS ต้องบอกว่านั่งได้แบบสบายๆเลยพื้นที่เนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้นะคะ อย่าง Keyless Go Package นะคะ ก็มีทั้ง 4 บานประตูเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กระจกมองด้านข้างนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ Blind Spot Assist ค่ะ เวลาที่เราเนี่ยอยู่ในมุมอับหรือมุมแคบนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยกระพริบเตือนเมื่อรถเข้ามาใกล้ๆค่ะ ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ไฟท้ายนะคะก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ จะมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะคะ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแถวเรียง 4 สูบเทอร์โบคู่ค่ะ ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access นะคะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เวลาที่เราปิดค่ะ เราก็จะสามารถกดปุ่มปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ และช่องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ สามารถจุได้ถึง 520 ลิตรเลยทีเดียวนะคะ จะเก็บของแนวลึกนะคะ หรือว่าแนวกว้างเนี่ยคือได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ถ้าเก็บของแนวลึกนะคะ เราก็ยังสามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วยนะคะ อย่างที่บอกใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ แถมมาในราคาเบาๆ ประหยัดกว่ารถใหม่เนี่ยไปถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียวในราคาแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจค่ะ รีบสแกน QR Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เรายังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benzk.com มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 200 คันกันเลยค่ะ ภายในนะคะก็มาพร้อมกับเบาะหนัง Nappa นะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ หนังของเขานี่มีความนุ่มแล้วก็ความนิ่มเพราะฉะนั้นสบายทุกการเดินทางแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัว trim ของเขานะคะ ก็จะเป็นลายไม้ค่ะ สีจะเป็นออกแบบสีเทาๆนะคะ คือให้ความหรูหราแล้วก็คลาสสิกเลยทีเดียว แล้วก็ ช่องแอร์เป็นแบบทรงกลมนะคะ เหมือนเครื่องบินไอพ่นเลย มาพร้อมกับกล้อง 360 องศามองเห็นแบบรอบทิศทางเลยทีเดียวนะคะ และยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อีกด้วยนะคะ Dynamic Select นะคันนี้นะคะ ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีระบบ Parking Pilot นะคะ ที่จะช่วยถอยรถเข้าซองให้เราแบบอัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเมย์นะคะ ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ทั้ง 2 ฝั่งด้านหน้าเบาะ Memory Package ก็มีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ ดีไซน์สปอร์ตจาก AMG เลย แล้วก็มาพร้อมกับตัว Touch Control ที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ถ้าด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะ control ผ่านจอกลางนะคะ ถ้าด้านขวาก็คือจะ control จอนะคะ ตรงคนขับตรงนี้ได้เลยนะคะ Head Up Display คันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ สามารถมองความเร็วนะคะ ผ่านตัวกระจกตรงนี้ได้เลย โดยไม่ต้องละสายตามามองหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าเลยว่าออปชันเนี่ยล้นๆเต็มๆ แถมสภาพเนี่ยยังสวยเนียบมากๆนะคะ ดูได้จากนี่เลย หลังคา Sunroof ของเขานะคะ คือยัง wrap พลาสติกอยู่เลย คือว่าใหม่มากๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว และสำหรับ CLS นะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาจะเป็น private seat นะคะ ด้านหลังจะนั่งได้แค่ 2 ที่นั่ง แต่ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่แล้ว สามารถนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราจะนั่งกัน 2 คนนะคะ เราก็สามารถพับพนักวางแขนตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระเล็กๆ น้อยๆนะคะ รวมถึงที่วางแก้วน้ำสำหรับการเดินทางทั้ง 2 ช่องเลยนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีเครื่องเสียงนะคะ ก็มาด้านหลังนะคะ ทั้ง 2 ฝั่งเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นทรงคูเป้ก็จริงค่ะ แต่ว่าพื้นที่เวลาที่เรานั่งด้านหลังนะคะ รู้สึกว่าเหลือๆเลยค่ะ นั่งได้แบบชิลๆสบายๆเลยไม่ว่าจะไปในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดนะคะคันนี้นี่คือตอบโจทย์เลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ CLS 300D AMG นะคะ มาพร้อมกับภายนอกสีขาว ภายในเป็นเบาะ two-tone ดำแดงนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มสุดๆ ประหยัดกว่ารถใหม่เนี่ยไปถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ มาในราคาเพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถคันนี้ปีใหม่ปี 2020 และเลขไมล์เพียงแค่ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ใครมาในราคาเพียงแค่ 2,690,000 บาท ได้ขับ Mercedes-Benz CLS 300D AMG คันนี้ไปได้เลยนะคะ ภายนอกมาพร้อมกับสีขาวภายในเป็นเบาะ two-tone ดำแดงแถมคันนี้วิ่งน้อยเพียงแค่ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ